สวัสดีครับน้องเพนกวินครับน้องเพนกวินจะมารีวิวของเล่นชิ้นใหม่ครับ
มีอะไรคะ
ปืนยิงแบงค์ทำธนบัตรครับ
ปืนอะไรนะลูก
ปืนยิงแบงค์ธนบัตรครับ
โอเคค่ะ เปิดเลย มาดูซิรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
ได้ใหม่ด้วย
ได้ไหม สีอะไรเอ่ย
สีแดงครับ
เอาเลย อยากเห็น อยากเห็น แกะเลย ว้าว สีแดง มีอะไรบ้าง
แล้วก็มีแบงค์ครับ
คุณยายขอดูนะคะ มีแบงค์ แล้วมีอะไรคะ เอาออกมาเลย มีแบงค์
มีถาดด้วยครับสามสามก้อนครับ
อ้าวใส่ตรงไหนเอ่ย
ใส่ตรงนี้ครับ
เอาเลยใส่เลยค่ะ ใส่เป็นไหม
ใส่เป็นครับ
อ้าวใส่เลยค่ะ ทดสอบก่อนไหม
ครับ โอเคครับ
ลองยิงสิ อ่า ได้ยินเสียงแล้วแสดงว่า มันมีไหนดูที่ข้างในเป็นไงคะ
มันมีเลื่อนเลื่อนอยู่ครับ
อ๋อ มีเลื่อนๆอยู่ข้างในนะคะ เอาละต่อไปใส่อะไรคะ อันดับต่อไป
ใส่แบงค์ครับ
ใส่แบงค์ เดี๋ยวคุณยายหยิบให้นะ อืม ถือถนัดไหมคะ
ถนัดครับ เสร็จแล้วครับ
ไหนดูซิดูข้างในที่ใส่ระวางไง อ๋อ แล้วก็กระทอกกระทอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้มัน อ่า แล้วเอาไว้ข้างไหน อ่า
ลงครับ
โอเค ทดสอบเลย ยิง นี่นี่นี่ ออกไหม ออกไหม โอ้โห ว้าวว้าวว้าว
หมดแล้วครับ
อ่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องเพชรกวินด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
โอ้โห